รถไฟขบวนธนบุรีน้ำตกนะคะ ใครที่จะไปน้ำตกไซโยก ไปกาญจนบุรี ขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้เลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปนครปฐมนะคะ นั่งรถไฟค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาน้ำร้อนนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะคะ หรือชาวบ้านส่วนมากจะเรียกว่าศาลาน้ำร้อนค่ะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมานะคะ ในสมัยก่อนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชอบที่จะมานั่งบริเวณนี้มาจิบน้ำชากาแฟกันนะคะ
ยังไม่ใช่ขบวนนี้
ว่าศาลาน้ำร้อนค่ะ ตลาดสถานีรถไฟธนบุรีหรือศาลาน้ำร้อนนะคะ อยู่เขตบางกอกน้อยใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ สถานีนี้จะมีรถไฟที่วิ่งไปนครปฐมราชบุรีและกาญจนบุรีนะคะ ใครที่อยากจะมาขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าธนบุรีก็สามารถมาได้นะคะ ใกล้ๆกันก็จะมีตลาดนะคะ ตลาดสถานีรถไฟหรือศาลาน้ำร้อนค่ะ มีของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตลาดศาลาน้ำร้อนนะคะ เป็นตลาดขายส่งขนาดใหญ่นะคะ ขายกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีทั้งขนมนะคะ แล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ พ่อค้าแม่ขายส่วนมากก็จะมักจะมาแวะซื้อขนมแถวนี้นะคะ ไปขายต่อค่ะ เป็นตลาดขายส่งด้วยนะคะที่นี่ ค่าโดยสารรถไฟนะคะ จากสถานีนี้ไปจนถึงนครปฐมนะคะ ก็คนละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้รถไฟเรามาแล้วนะคะ เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วก็เริ่มลงมือกินอาหารเช้ากันค่ะ
อะไรบ้างคะที่ซื้อมา
วันนี้ออกเดินทางแต่เช้านะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางไปนครปฐมก็ราวหนึ่งชั่วโมง
อืม สามสิบบาทราคาไม่แพงนะคะ เคลื่อนขบวนแล้วค่ะ ไปทางสถานีน้ำตกแต่เราลงแค่นครปฐมนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกับยี่สิบนาที
ครั้งที่เรานั่งไกลสุดที่ไหนอะ ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราสั้นกว่านี้
ตอนนี้เราอยู่ที่นครปฐมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเข้าตลาดนิดนึงนะคะ แวะหาของกินอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ตลาดสดนี้นะคะ อยู่หน้าองค์พระ พอดีเลยค่ะ ร้านนี้มีอาหารอร่อยๆขึ้นชื่อนะคะ เช่นพวกข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมนะคะ ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมเดินดูของในตลาดกันก่อนค่ะ
ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวกของกินฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้าน ตลาดเพื่อ
ตรงไปเลี้ยวขวา
เป็นตลาดทั่วไปนะคะตลาดสดหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ มีหมูเยอะเลยนครปฐมนี่ขึ้นชื่อเรื่องหมู เรื่องเนื้อหมู โต๊ะคิวยาวมากเลยนะคะ ต้องรอคิว
ที่เสื้อชมพูก่อนแล้วก็มาที่หกคนนี้ก่อนแล้วสองที่ ทำมานานกว่า นี่ก็นานกว่าด้วย ผมที่จะโตสองคืนเนี่ยมีคนนึงน้องก็คนแล้วก็ของพี่
ก็ขายดีของดีนะคะ ใจดี มาร้านนี้เลยนะคะ สวยนะคะ แดดแรงมาก ยังไม่มีโต๊ะเลยค่ะ ของดีของอร่อยต้องลองนะคะ อร่อยไหม เป๊ปซี่ยังมีแก้วตุจีบอยู่